อันนี้คือคอลเลกชันแก้วไทโซที่เอมีค่ะ ตอนนี้มีแก้วเก็บความเย็นในครอบครองแล้วทั้งหมดสี่ใบ ส่วนใบจิ๋วนี้เอาไว้ใส่เครื่องดื่มร้อนค่ะ เวลาจะหยิบมาใช้ก็แล้วแต่อารมณ์เลยค่ะว่าจะใช้ใบไหน ก็จะมีใบนี้ค่ะที่ใช้บ่อยขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ วันนี้มาชงกาแฟสำหรับใส่แก้วขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิลิตรกันค่ะ เพื่อพกไปดื่มข้างนอกนะคะ วันนี้ขอเป็นกาแฟมะนาวน้ำผึ้งโซดาค่ะ หรือใช้เป็นเลมอนก็ได้ค่ะ เพราะวันนี้ต้องการกาแฟที่มีความหอมหวานเปรี้ยวแล้วก็ซ่า และรู้สึกว่ากาแฟเมนูนี้มันจะสดชื่นดีมากๆค่ะ สัดส่วนที่เอใช้ก็ตามที่ขึ้นหน้าจอเลยนะคะ ถ้าไม่อยากไปร้านกาแฟก็ชงดื่มเองได้ง่ายๆเลย ซึ่งในส่วนของกาแฟถ้าไม่ใช้เป็นกาแฟที่สกัดจากเครื่องนะคะ ก็ใช้ผงกาแฟได้เลยค่ะ ชงเป็นกาแฟดำ อร่อยสดชื่นไม่แพ้กันค่ะ แล้วข้อดีถ้าเราใส่แก้วเก็บความเย็นนะคะ น้ำแข็งก็จะไม่ละลายไวค่ะ ถึงเราจะทิ้งไว้นานแค่ไหนเครื่องดื่มในแก้วเราก็จะไม่จืดค่ะ เพราะว่าน้ำแข็งเขาไม่ละลายแล้วก็เจือจางเครื่องดื่มในแก้วของเรานะคะ และเอทดลองแล้วค่ะแก้วของไทโซทุกรุ่นนะคะ เก็บความเย็นได้ดีเหมือนกันหมดเลย แต่ว่าใครชอบดีไซน์แบบไหนสะดวกถือแบบไหนก็เลือกแบบนั้นได้เลยค่ะ ส่วนกาแฟมะนาวน้ำผึ้งโซดาวันนี้ไปลองทำดูนะคะ สดชื่นมากๆค่ะ